สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนกลับเข้าสู่ช่องแพรนะคะ วันนี้รีบนิดนึงนะเมมมันจะเต็มวันนี้จะมารีวิวสกุชี่ล็อตใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ P L A N P I D E นะคะทักมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครจะให้แพ็คพัสดุให้เดี๋ยวมาแพ็คให้ค่ะ ราคาแรกนะคะเป็นราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ ก็ ก็จะมีโดนัทโดนกัดนะคะโรย sprinkle แล้วก็โดนัท Hello Kitty โรย sprinkle นะคะ แล้วก็เป็นโดนัทลีลาคูมานะมีกลิ่นหอมค่ะ ไอติมโคนอ้วนอันนี้ไซส์ใหญ่กว่ามินิด้วยนะ แล้วก็เป็นมินิมันเป็ดนะคะ ราคา ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ราคา สามสิบ บาทนะคะ ก็จะมี คัพเค้กนะคะ นี่นะคะก็จะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็เป็น มินิซาลาเปากุเดะอันนี้เป็นไซส์มินินะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ก็จะใหญ่กว่าแต่คนละราคาค่ะราคา สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ราคา ห้าสิบ บาทที่ไม่ใช่สกุชี่ก่อนนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนิแบบว่าอยู่ในหมวดสกุชี่นะ ก็จะมีเป็ดอันนี้คือมาเยอะมาก แล้วก็เป็นปลาฉลามนะคะ แล้วก็เป็นกระต่ายนะคะ เหลือ สามชิ้นนะ คือ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ มาเยอะแต่เหลือ สามชิ้นแล้วนะ แล้วก็สกุชี่ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท ก็จะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ก็จะมี medium มันสีฟ้านะคะ แล้วก็ medium แพนด้านะ มีหน้าเดียวนะแลบลิ้นนะคะ แต่มีสองชิ้น แล้วก็ปังเนยสดนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปากูเดฮามะสีชมพูซาลาเปา Hello Kitty สีขาวค่ะ อันนี้เป็นไซส์ medium นะคะ ชิ้นละห้าสิบค่ะ แล้วก็ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ จะมีสองชิ้นนะ เป็นพีชนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะ มีกลิ่นหอมพีชด้วย มี tag นะคะ มี ball chain แล้วก็ข้าวโพดปิ้งหรือข้าวโพดย่างนะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ราคาต่อมานะคะ เป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็น แซนด์วิชอิราคุมะนะคะ ก็จะมีสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเขียวนะ มี tag สองคู่เลยนะคะ เอ้ย มี tag ทั้งคู่เลยนะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ต่อมานะคะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นชูครีมหรือครีมพัฟ Hello Kitty นะคะ มี tag นะ แล้วก็เป็นถังนมนะคะ สีฟ้าค่ะ มี tag มี ball chain นะ ชิ้นละร้อยห้าสิบค่ะ ต่อมาร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นไซส์จัมโบ้เลยนะ มีแตงโมนะคะ แล้วก็เป็น pineapple อันนี้คือแบบห้ามพลาดเลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ชิ้นละร้อยแปดสิบค่ะ ต่อมานะคะเป็นราคาสองร้อยยี่สิบบาท ก็จะมีชิ้นเดียวนะ เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นวัวนะ คืออันนี้เข้ามาสี่ตัวเลย เหลือตัวเดียวแล้วก็ปิดจองแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรีบ add ไอ ดี ไลน์มาเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ P L N P I E นะคะ สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย คือรีบมากเลยนะคะ